Thailand's Position ในวันนี้เราเสนอเรื่องของเศรษฐกิจนะครับ เศรษฐกิจไทยเมื่อเทียบกับหลายประเทศในอาเซียน พบว่าในช่วงที่ผ่านมาปัญหาความขัดแย้งทางการเมืองที่เกิดขึ้นในประเทศไทย ยาวนานหลายปีครับ บวกกับปัญหาความเหลื่อมล้ำที่เกิดขึ้น สิ่งเหล่านี้เองเป็นตัวฉุดรั้งการเติบโตเศรษฐกิจของประเทศ ทำให้ถ้าเกิดดูภาพรวมเศรษฐกิจไทยแล้ว อยู่ในอันดับรั้งท้ายของอาเซียน ติดตามจากรายงานครับ
การคาดการณ์ตัวเลขอัตราขยายตัวทางเศรษฐกิจหรือ จี ดี พี ในภูมิภาคอาเซียนของธนาคารโลกล่าสุด จี ดี พี ของไทยอยู่ในอันดับรั้งท้าย โดยอยู่ในอันดับ เก้า มีการเติบโตเพียงร้อยละ หนึ่งจุดห้า ขณะที่ประเทศที่เศรษฐกิจเติบโตมากที่สุดเป็นเมียนมาที่ร้อยละ แปดจุดห้า รองลงมาเป็นลาวและกัมพูชา แต่หากเทียบขนาดเศรษฐกิจแต่ละประเทศมีมูลค่าผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศเพิ่มขึ้นทุกปี ล่าสุดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ไทยมีขนาดเศรษฐกิจใหญ่เป็นอันดับสอง โดยมีมูลค่าผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศ สามแสนแปดหมื่นแปดพันสี่ร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ รองจากอินโดนีเซียมีมูลค่า แปดแสนหกหมื่นแปดพันสามร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ และอันดับสามเป็นมาเลเซียมีมูลค่า สามแสนหนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยหกสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ ขณะที่อันดับสุดท้ายยังคงเป็นลาว มีมูลค่าผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศเพียง หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ล้านดอลลาร์สหรัฐ ขณะที่รายได้เฉลี่ยต่อหัวของประชากรล่าสุดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สิงคโปร์ยังคงเป็นประเทศที่มีรายได้เฉลี่ยต่อหัวของประชากรมากที่สุดในอาเซียน อยู่ที่ เจ็ดหมื่นสี่พันสี่ร้อยสี่สิบสี่ ดอลลาร์สหรัฐต่อคนต่อปี อันดับสองเป็นมาเลเซีย สองหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสิบสอง ดอลลาร์สหรัฐต่อคนต่อปี และไทยมีรายได้เฉลี่ยต่อหัวของประชากรมากเป็นอันดับสาม อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าสิบ ดอลลาร์สหรัฐต่อคนต่อปี แม้ขนาดเศรษฐกิจและรายได้เฉลี่ยต่อหัวของประชากรไทยจะอยู่ในอันดับต้นๆ แต่สาเหตุสำคัญที่ทำให้คาดการณ์ จี ดี พี ไทยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด รั้งท้าย เพราะการส่งออกที่ขยายตัวค่อนข้างต่ำ เนื่องจากได้รับผลกระทบจากเศรษฐกิจโลก จากการเก็บข้อมูลของธนาคารโลกในปีนี้คาดการณ์ว่าการส่งออกไทยจะเติบโตเพียงร้อยละ ศูนย์จุดแปด เป็นอันดับ หก ของภูมิภาคอาเซียน ขณะที่การส่งออกของลาวเติบโตมากที่สุดที่ร้อยละ ยี่สิบสองจุดสี่ ส่วนเศรษฐกิจปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ธนาคารโลกคาดการณ์ว่าเศรษฐกิจไทยจะเริ่มฟื้นตัวจากการขับเคลื่อนการลงทุนของภาครัฐ ทำให้ จี ดี พี เติบโตร้อยละ สามจุดห้า ขึ้นมาเป็นอันดับ แปด ของอาเซียน ส่วนเศรษฐกิจเมียนมายังคงเติบโตต่อเนื่องที่ร้อยละ แปดจุดห้า เป็นอันดับหนึ่งของภูมิภาค แต่เศรษฐกิจสิงคโปร์กลายเป็นประเทศที่มีอัตราการเติบโตรั้งท้ายที่ร้อยละ สองถึงสี่ ในส่วนของเศรษฐกิจไทย ธนาคารโลกมองว่าการเพิ่มรายได้ประชากรต่อหัวให้สูงขึ้น จะช่วยผลักดันให้เศรษฐกิจไทยโตได้ร้อยละ สี่ถึงห้า ตามศักยภาพ